วันนี้กินต้มจืดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ใส่สาหร่ายวากาเมะเด้อนี่เด้อนี่ โอ้ ดูจ้ะ แผ่นอย่างใหญ่เลย ตอนแรกมันก็เล็กๆ นะ แต่ว่าต้มจืดเราก็สามารถทำเป็นสุกี้ได้เนาะเนี่ย เนี่ยเราก็มีน้ำจิ้มสุกี้ใส่ด้วยนะ ต้มจืดวุ้นเส้น แต่ว่าเราเอาน้ำสุกี้มาใส่ก็จะกลายเป็นสุกี้ นี่เด้อ สาหร่ายวากาเมะของเขาแม่ อร่อยจริงๆ กรอบๆ นี่ นี่เด้อ นี่เด้อ ยี่ห้อนี่เด้อ นี่เด้อ ถ้าอยากกินอยากลองก็ไปซื้อมากินได้เด้อนี่ โชว์ให้ดูเด้อนี่ โอ้ย กรอบนุ่มกรุบๆ เลยน่ะ แซ่บอีหลีนี่ แซ่บจริงๆ เด้อนี่ ใครอยู่ใกล้ก็ไปซื้อเด้อ ของเขาอร่อยจริงๆ นี่ น้ำจิ้มเขาก็อร่อยนี่ วันนี้มาโชว์ฝีมือ เรามาโชว์ให้ดูเนี่ยว่าต้มจืดวุ้นเส้นใส่สาหร่ายวากาเมะนี่ โอ้ย โคตรแซ่บเลยนี่ ลองไปทำกินดูเด้อเนี่ย 100 กรัมแล้วใส่นิดเดียวเองนะเนี่ย มันพองฟู มันเป็นแผ่นใหญ่เนี่ย อร่อยมากๆ เลยเนี่ย ลองไปทำกินดูเด้อ